เฮ้ย ก็อปปี้ทีมชาติไทยนี่นาหลังจากทีมชาติเวียดนามเห็นอีชิอิชนะใจแฟนบอลไทยทั้งในสนามและนอกสนามล่าสุดโค้ชเกาหลีของทีมเหงียนเอาบ้างขอทำตามอ่ะได้ไม่ว่ากันขณะที่วิเคราะห์ปัญหาหลักบอลอาเซียนต้องยกระดับความฟิตถึงขั้นสุดคูณพันหากใครไม่วิ่งมีหวังทำทีมเสียสมดุลแน่นอนส่วนการจัดการการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพฟาดงบก้อนโตช็อกเอาไปเลย สองพันห้าสิบห้า ล้านบาทจุกๆกันไปทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้กันก่อนดีกว่าโอ้โหถ้าใครยังไม่ทราบนี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามีซีเกมนะและที่สำคัญโอ้โหงบแบบมหึมามโหฬารนะครับมาต้องยอมรับจริงๆครับว่าการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับโอ้โหก็ใช้เม็ดเงินเยอะเหมือนกันนะอ่าแต่ว่าจัดร่วมกันเลยนะครับกับอาเซียนพาราเกมนะครับคือจำนวนชนิดกีฬาเนี่ยนะครับในการแข่งขันซีเกมสรุปได้แล้วว่าก็จะบรรจุทั้งสิ้นห้าสิบชนิดกีฬาสามชนิดกีฬาสาธิตรวมทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยหกสิบเก้าอีเวนต์นะครับสำหรับงบประมาณเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นนะทั้งซีเกมและพาราเกมเนี่ยนะครับ สองพันห้าสิบห้า ล้านโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับตอนนี้ที่ประชุมก็เห็นชอบนะครับและก็เตรียมใช้งบประมาณนะครับปีหกแปดเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทนะครับการจัดหารายได้สิทธิประโยชน์สองร้อยล้านนะครับแล้วก็ค่าลงทะเบียนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าล้านนะครับค่าลงทะเบียนเข้าการแข่งขันพาราเกมอีก สิบสามจุดแปดหก ล้านนะครับขอรับการจัดสรรงบประมาณนะครับจากพรบงบประมาณเนี่ยนะครับจำนวนล้านสามนะครับคือรวมๆแล้วเนี่ยคืองบในการทุ่มครั้งนี้เนี่ยก็ สองพัน กว่าล้านโอ้โห ชนิดกีฬาเบื้องต้นนะครับกำหนดกันแล้วว่ากีฬาไหนจะแข่งในจังหวัดไหนบ้างเพราะมีสามเจ้าภาพนะก็คือกรุงเทพสงขลาชลบุรีโดยสงขลาจะได้ขอว่าอยากจะให้เพิ่มชนิดกีฬามากขึ้นนะคนจะได้ไปดูไงนะบางบางครั้งในกีฬาหลักๆมันก็อาจจะอยู่กรุงเทพไงนะครับสำหรับการแข่งขันเนี่ยจะมีขึ้นปีหน้านะช่วงวันที่เก้าถึงยี่สิบธันวาคมนะครับก็เดี๋ยวติดตามดูได้แล้วกันนะว่าตอนนั้นเนี่ยกีฬาที่ท่านชอบมันจะไปแข่งกันที่ไหนนั่นเองนะครับอ่ะเรามาต่อกันที่ทีมชาติไทยกับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนกันบ้างนะครับเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆชาติพูดเหมือนกันเลยนะว่า ในการแข่งขัน AFF เนี่ยทีมหลายๆทีมจะมีปัญหาเรื่องของความฟิตสภาพร่างกายจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญมากๆเนี่ยอย่างทีมชาติไทยเนี่ยนะครับเรื่องของการซ้อมอาจจะถ้าดูจากทัวร์นาเมนต์เนี่ยเก็บตัวก็เดือนหนึ่งนะแต่ว่าความฟิตร่างกายแต่ละคนจะเท่ากันหรือแตกต่างกันก็ต้องดูเพราะว่าเข้าแคมป์ในการฝึกซ้อมเนี่ยด้วยระยะเวลาที่แตกต่างกันนะครับแต่ตัวต่างชาติที่เรามีอยู่เนี่ยก็ทยะทยอยกลับเมืองไทยนะครับแล้วก็มาเล่นทีมชาติไทยในครั้งนี้ก็ต้องมาพิสูจน์ตัวเองนะครับบอกว่าจะก้าวข้ามอาเซียนแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องพิสูจน์ในรายการนี้ก่อนนะครับก็ ตามลำดับขั้นไป ถ้าเป็นแชมป์อาเซียนนะครับ โดยใช้เด็กๆรุ่นอายุน้อยๆเนี่ยนะครับ หรือว่าอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย มันก็จะส่งต่อไปยังรายการอื่นๆแน่นอนนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยอย่างเมืองทองเนี่ยนะครับ ก็ welcome back เอกนิษฐ์เรียบร้อยนะครับ แนวรุกทีมชาติไทยกลับมาในรั้วของเมืองทอง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีข่าวลงนะว่าเฮ้ยยังไงก็ไม่กลับไทย แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมาตั้งหลักก่อนแล้วกันนะขณะที่สุภโชคสารชาตินะครับ นี่ก็เป็นอีกดีลหนึ่งนะ ที่มีข่าวออกมาว่าโอ้โหเตรียมที่จะรับเงินก้อนโตและกลับมาเล่นบ้านเราเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็หลายๆสโมสรแล้วกันนะครับ หรือว่า บี จี เองก็แล้วแต่เนี่ยก็ออกมาปฏิเสธแล้วครับว่าอาจจะไม่ได้มีการตกลงหรือว่าไถ่ถามอะไรใดๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าสุภโชคสารชาติเนี่ยกลับมามันมีไม่กี่ทีมหรอกครับที่มาได้ด้วยมูลค่าเงินขนาดนั้นเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการโยนหินถามทางไปก่อนนะครับว่าเอ้ยเอาไงดีมีทีมไหมอยากกลับมาเมืองไทยหรือเปล่านะครับแต่ยังไม่ได้มีการเสนอเอ่อ proposal หรือว่าเอกสารอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาช่วยช้างศึกทีมชาติไทยในการแข่งขันก่อนแล้วก็เรียกสภาพร่างกายให้กลับมาอยู่ในระดับที่น่าพอใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีอาการบาดเจ็บตลอดนะครับในการแข่งขันที่เจลีกปีนี้จนล่าสุดเนี่ยเหลือสองนัดสุดท้ายก็คงจะต้องไปปรับดูนะครับว่าจะไหวไม่ไหวในการอยู่ เจ วัน แต่ดูแล้วยากครับ <laughs> ยากจริงๆนะครับสองเกมสุดท้ายเจอซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแล้วก็เจอคาชิวะเรโซนั่นเองนะครับขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งครับพาทิกูสตาฟสันเนี่ยอ่ะก็เราคงจะได้เห็นและมาพิสูจน์กันนะครับว่าไอสิ่งที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น เจ ทรี เนี่ยผลงานอาจจะได้ประมาณนึงนะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับแต่เจ้าตัวมาทีมชาติไทยคราวที่แล้วก็ทำประตูได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีที่ได้มาช่วยชุดใหญ่ทราบดีว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราเป็นแชมป์มาสองสมัยติดต่อกันผมเองก็พยายามเตรียมตัวให้พร้อมสุดๆนะครับเพื่อช่วยทีมชาติไทยในการป้องกันแชมป์ครั้งนี้ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีก็ว่าอย่างนี้นะการที่ เจ ทรี เนี่ยหมดสัญญายืมตัวก็กลับมาประเทศไทยแล้วกันนะมาอยู่สโมสรต้นสังกัดพร้อมกับฝากผลงาน ยี่สิบห้า นัดลงตัวจริง แปด นัดทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์นั่นเองนะครับถ้าถามว่าทำไมอิชิอิเขาเห็นฟอร์มได้ยังไงก็มีการพูดคุยกับโค้ชของนาราคับแล้วก็ส่งวิดีโอเข้ามาให้อิชิอิเนี่ยชมอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนเรื่องที่บอกว่าก๊อปปี้ทีมชาติไทยเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเฮดโค้ชเกาหลีเนี่ยโอ้โหชาตินิยมสุดๆแล้วครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องแบบแหมเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามเห็นโค้ชอิชิอิเนี่ยเขาทำแต่ว่าของอิชิอิเนี่ยผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือการที่จะเข้าถึงผู้คนของทีมชาติที่ตัวเองไปอยู่อย่างโค้ชทีมชาติเวียดนามของเกาหลีใต้ นะครับนั่นก็คือคิมซังซิกเนี่ยล่าสุดออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าเฮ้ยมันก็คงจะต้องดูในเรื่องของในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับก็เอ้าเห็นอิชิอิพูดไทยร้องเพลงชาติไทยนะครับพยายามสื่อสารกับนักเตะไทยอะไรแบบนี้นะครับมันได้ใจแฟนบอลนะครับซึ่งนั่นแหละฮะมันเป็นพลังหนุนหลังอิชิอิของทีมชาติไทยเป็นอย่างดีนะครับคือได้ใจหลายอย่างนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยโค้ชคิมซังซิกเขาก็เลยเอาบ้างนะครับพอนักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็เลยเปิดใจเลยนะครับบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาร้องเพลงชาติเวียดนามแล้วนะเออเพราะว่าการที่จะลงสนามไปการที่จะต้องชนะเนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัยเดียวนะในแท็กติกระบบอย่างเดียวนะมันมีเรื่องของแฟนบอลมันมีเรื่องของความรักมันมีเรื่องของนอกสนามนะครับทำให้เขาเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเข้าใจวัฒนธรรมหรือว่าคนชาตินั้นๆที่เขาไปอยู่ก็จะช่วยสร้างชื่อเสียงของเขาให้โด่งดังแล้วก็อยากจะใกล้ชิดกับแฟนบอลให้มากขึ้นด้วยแล้วก็จะร้องเพลงชาติเวียดนามนะครับถึงแม้ว่าจะร้องไม่ถูกเนี่ยก็ยังอยากจะร้องต่อไปด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็มีไอดอลเหมือนกันนะคือปาร์คฮังซอนะครับบอกว่าได้ใจไงแต่ผมว่าเนี่ยแหละปาร์คฮังซอไม่ได้ร้องนะฮะต้องมาดูเมืองไทยฮะอิชิอิครับตอนนี้น่าจะร้องสบายนะครับในทุกแมตช์การแข่งขันของทีมชาติไทยที่ลงสนามแล้วอ่ะอีกเรื่องนึงที่จะบอกเวียดนามเขาก็พูดถึงเรื่องความฟิตนะเขาบอกว่าเฮ้ยไอเรื่องของความฟิตเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพัฒนาต้องยกระดับมันต้องฟิตมากๆต้องจัดการให้ได้นะครับเพราะว่าฟุตบอลสมัยนี้เนี่ยถ้าหากว่าสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ยทีมเสียสมดุลแล้วมันจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้เอาได้นะสภาพร่างกายเนี่ยเวียดนามบอกว่าสำคัญเลยซึ่งผมก็มองตรงกันนะว่าของทีมชาติไทยของเราเนี่ยไอ้เรื่องวิ่งเรื่องพละกำลังตรงนี้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าอยู่หนึ่งเดือนแล้วแบบเราเห็นหน้าเห็นหลังว่าเฮ้ยนักเตะของเราทำได้แบบนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจถ้าหากว่าจะไปรายการใหญ่ๆมากขึ้นนั่นเองสภาพร่างกายสำคัญนะฮะความหนาความแข็งแรงความทนทานนะครับซึ่งสุดท้ายสื่อเวียดนามเนี่ยเขาก็รายงานต่อไปนะฮะตบท้ายเขาบอกว่าทีมในระดับยักษ์ใหญ่เนี่ยที่ไปโอลิมปิกหรือฟุตบอลโลกเนี่ยต่างมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ดีมากๆซึ่งเฮดโค้ชเกาหลีใต้ของเวียดนามเนี่ยบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะอ่ะนี่ก็คือทิ้งท้ายของเขาส่วนทีมชาติไทยของเราก็รอไม่ได้เหมือนกันนะต้องมาพร้อมๆกันทุกอย่างรายการนี้พิสูจน์อีชิอิหมู่หรือจ่านะฮะอันนี้สำคัญเหมือนกันนะจะบอกว่าอ้างนู่นบอกว่าเฮ้ยตัวไม่ดีตัวไม่พร้อมเรียกมาไม่ได้ผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้พูดแบบนั้นไม่ได้เพราะตอนนี้ที่เท่าที่ได้มาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์แล้วกันที่อิชิอิคงจะต้องมีคำตอบให้กับแฟนบอลไทยว่าฝีมือของเขาแล้วก็การที่เขาทำทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะพาไปได้ไกลแค่ไหนนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มาแล้วทริป วี ไอ พี สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง หกถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด